เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวนเปลี่ยนชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตใหม่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลูกหัวใจ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวนหลังบ้าน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสวนที่เปลี่ยนทุกอย่าง ได้ครับนี่คือเรื่องราวภาษาไทยตามที่คุณขอ โดยเหมาะสำหรับการพากย์เสียงมีการเว้นบรรทัดเพื่อจังหวะการเล่า และเน้นช่วงเวลาแห่งความตกใจและความไม่สบายใจ สวนหลังบ้านเก่าดูเงียบสงัดอย่างผิดปกติ ใบไม้แห้งนกรอบเกาะกลุ่มอยู่บนพื้นเหมือนพรมสีน้ำตาล กลิ่นชื้นของดินและตะไคร่น้ำลอยมาแตะจมูก ลมพัดเบาๆแต่เย็นเยียบจนเส้นผมลุกชัน เขาก้าวเข้ามาอย่างระมัดระวัง เท้ากระแทกลงบนกิ่งไม้แห้งเสียงดังสะท้อนในความเงียบ ทุกสายตาต้องจับจ้องกับร่องรอยของสวนที่ถูกละเลยมานาน ใบไม้บางใบขยับไหวเหมือนมีบางสิ่งซ่อนตัวอยู่ เขาโน้มตัวลงสูดกลิ่นดินอย่างตั้งใจ แต่กลิ่นนั้นกลับเจือด้วยความแปลกประหลาด เหมือนมีสิ่งไม่พึงประสงค์ซ่อนอยู่ใต้พื้นดิน เขาสัมผัสได้ถึงความเย็นแทรกผ่านฝ่าเท้า แสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้เป็นลำบางๆ แต่กลับเน้นเงาที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติบนพื้น ทุกเสียงรอบตัวเงียบจนชวนให้หัวใจเต้นแรง แม้ลมมาจากพัดเบาแต่กลับรู้สึกเหมือนมีอะไรคุกคาม เขาก้าวต่อไปช้าๆ สายตาพลันหยุดที่ต้นไม้ใหญ่กลางสวน กิ่งก้านบิดงอเหมือนมือมนุษย์กำลังยื่นออกมา รากไม้โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินเหมือนกำลังหายใจ ความรู้สึกแปลกประหลาดแผ่ซ่านขึ้นมาทางร่าง กลิ่นชื้นแผ่วเบาเปลี่ยนเป็นกลิ่นคาวอ่อนๆ เสียงใบไม้กระทบกันเหมือนมีสิ่งเดินอยู่ใกล้ หัวใจเต้นรัวร่างกายแข็งเทื่อ เขาไม่กล้าขยับแต่ต้องการเห็นให้ชัด ต้นไม้ใหญ่เริ่มสั่นราวกับมีแรงจากข้างใน เงาของมันทอดยาวไปทั่วสวน แสงแดดที่ลอดผ่านกลายเป็นลำแสงคม ทุกสิ่งรอบตัวเขาดูเหมือนคุกคาม และทันใดนั้น เขาเห็นเงาผู้คนหรือเงาร่างแปลกปลอมเคลื่อนไหว ไม่สามารถระบุได้ว่ามีชีวิตหรือเป็นเพียงเงา ความช็อกเข้ามาเต็มหัวใจ ลมเย็นพัดแรงขึ้นเหมือนพยายามเตือน เขาหายใจไม่ออก ความเงียบรอบตัวกลับหนักหน่วงจนเหมือนกดทับร่าง ทุกการเคลื่อนไหวของสวนดูมีจังหวะและความตั้งใจ เหมือนสวนนี้กำลังสื่อสารกับเขา มือเขาสัมผัสกับเปลือกไม้เย็นเฉียบ รากไม้พันกันแน่นจนรู้สึกเหมือนถูกรัด เสียงที่แผ่วเบากลายเป็นกระซิบ เขาพยายามถอยหลังแต่เท้ากลับติดพื้น สิ่งที่เขาเห็นตอนนี้ทำให้ทุกความทรงจำเกี่ยวกับสวนเก่าที่เคยสงบ กลายเป็นความไม่แน่นอนและหวาดกลัว รากไม้ใหญ่ขยับเหมือนหายใจ และแสงแดดที่ลอดผ่านกลายเป็นเงาดำคล้ายเงาร่าง ถ้าคุณต้องการผมสามารถต่อเรื่องจนจบแบบช็อกสุดขีดและยังคงรักษาจังหวะการเล่าแบบพากย์เสียง ให้จบในโครงสร้างเวลานาทีของคุณได้เลย คุณอยากให้ผมต่อเรื่องจนจบไหมครับ ได้ครับผมจะต่อเรื่องราวจากจุดที่หยุดไว้ โดยยังคงโฟกัสที่ความตึงเครียดและความช็อกให้เหมาะกับการพากย์เสียงมีจังหวะเว้นบรรทัดและขยายความละเอียดขององค์การรับรู้ของตัวละครทุกประสาทสัมผัส เพื่อให้ได้ความยาวไม่น้อยกว่าตัวอักษร รากไม้ใหญ่พันกันแน่นเหมือนกำลังคว้าร่างของเขา ทุกแรงสัมผัสของเปลือกไม้สั่นสะท้านไปถึงปลายนิ้ว เขาอยากจะก้าวถอยหลังแต่พื้นดินรอบเท้ากลายเป็นเหมือนกาวเหนียว หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะหลุดออกจากกอก ทุกเสียงรอบตัวหนักหน่วงขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ เขาเริ่มสังเกตใบไม้ที่พัดอยู่รอบตัว แต่ใบไม้เหล่านั้นไม่ได้พัดตามลม พวกมันขยับเหมือนมีชีวิตเหมือนกำลังสอดส่อง เงาเล็กๆสลัวสลัวขึ้นลงเหมือนกระพริบตามสายตา ร่างกายเขาเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด แสงแดดที่เคยอบอุ่นตอนเช้ากลายเป็นลำแสงเฉียงคม สาดผ่านกิ่งไม้และรากไม้สร้างเงาดำคล้ายมือยื่นออกมา เขารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากหลายมิติ เสียงของลมใบไม้กลายเป็นเสียงกระซิบคล้ายเรียกชื่อเขา ทุกคำพูดเหมือนผ่านฟันคมและลิ้นที่ไม่เห็น เขาหันมองรอบสวนอีกครั้ง เห็นเงาร่างเล็กๆเคลื่อนไหวอยู่ระหว่างต้นไม้ มันเหมือนเงาของคนแต่ไม่ชัดเจน ร่างนั้นซ่อนตัวและปรากฏออกมาเป็นระยะ เหมือนกำลังทดสอบว่าเขาจะกล้าก้าวต่อไปหรือไม่ ความเงียบหนักหน่วงจนอึดอัด ทุกการหายใจเหมือนถูกกดทับ เขาพยายามรวบรวมสติ แต่ความรู้สึกไม่ปกติยังคงแผ่ซ่านไปทั่วร่าง กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นคาวอ่อนแผ่เข้าจมูกอีกครั้ง ลมพัดแรงขึ้นจนใบไม้กระทบกันดังเหมือนเสียงฝีเท้า เขาเดินช้าๆ ทุกก้าวเหมือนต้องผ่านสิ่งกีดขวางที่มองไม่เห็น รากไม้ยื่นออกมาราวกับพยายามคว้าขาเขา เปลือกไม้ใหญ่ราวกับมีเนื้อเยื่อขยับไปตามแรงกาย ความรู้สึกเหมือนมีสิ่งมีชีวิตซ่อนตัวใต้พื้นดิน ทันใดนั้น ใบไม้สั่นสะท้านแรงผิดปกติ รากไม้ใหญ่ขยับเหมือนงูยักษ์ เงาดำโผล่ขึ้นมาเหมือนมือยื่นออกจากพื้น เขาถอยหลังแทบไม่ทัน แต่ขาติดพื้นดินแน่น ความช็อกแผ่ซ่านไปทั้งตัว ความเย็นเฉียบซึมเข้าทุกอณูร่างกาย เขาสังเกตรากไม้ใกล้ตัว มันบิดงอเหมือนพยายามสื่อสาร ราวกับพลังลึกลับจากสวนนี้เรียกเขา เสียงกระซิบกลายเป็นคำพูดชัดเจน แต่ไม่มีเสียงออกมาจากปากมนุษย์ ทุกคำพูดเหมือนตรงเข้าหัวใจ บางคำเรียกชื่อเขาบางคำเตือนถึงสิ่งที่กำลังมา เขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัด ร่างกายสั่นเทา แต่ก็อยากเข้าไปใกล้ต้นไม้ใหญ่ ราวกับมีแรงดึงดูดที่ไม่อธิบายได้ ใบไม้ที่เคยพัดตามลมตอนนี้ขยับพร้อมกัน สร้างเป็นลวดลายบนพื้นดินเหมือนพลังชีวิตกำลังไหล เขามองขึ้นไปที่กิ่งไม้สูงสุด เห็นเงาร่างเล็กๆซ่อนอยู่ มันไม่ชัดเจนแต่สายตาของเขารู้สึกถึงความตั้งใจ ร่างนั้นดูเหมือนเด็กแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ และบางครั้งเหมือนรอยยิ้มที่แฝงความลึกลับ มันทำให้หัวใจเขาเต้นแรงและกลัวไปพร้อมกัน กลิ่นคาวอ่อนเริ่มชัดขึ้น เหมือนผสมกับกลิ่นดินและใบไม้เก่า เขาอยากหันหลังกลับแต่เท้ากลับจมอยู่ในพื้นดิน เสียงกระซิบรอบตัวดังชัดขึ้น เหมือนมีหลายเสียงเรียกชื่อเขาพร้อมกัน ทุกเสียงมีน้ำหนักและอำนาจ รากไม้ใหญ่โผล่ออกมาเป็นเส้นหนา พันร่างเขาเบาๆแต่แน่นพอทำให้เขาไม่ถอย เปลือกไม้ราวกับกำลังหายใจ และแสงแดดสาดเป็นลำแสงตรงมาที่เขา ร่างเล็กบนกิ่งไม้เริ่มเคลื่อนเข้าหา แต่ยังคงลอยอยู่เหนือพื้นดิน เขาเริ่มรู้สึกถึงความร้อนแผ่วเบา รากไม้พันร่างเขาเหมือนกระชับแน่นขึ้น ใบไม้รอบตัวสั่นราวกับสะท้อนแรงดึงจากรากไม้ เสียงกระซิบกลายเป็นจังหวะสั้นชัดเจน เขาพยายามยืดตัวแต่แรงพันจากรากไม้ทำให้เขาเคลื่อนไหวลำบาก สายตาเขาสบกับเงาร่างเล็กบนต้นไม้ ร่างนั้นไม่กระพริบตา แต่เหมือนมองทะลุเข้าไปในหัวใจของเขา ความช็อกแผ่ซ่านจนร่างกายแข็งเทื่อ เขารู้สึกเหมือนทุกความทรงจำและความกลัวถูกดึงออกมา ลมพัดแรงจนใบไม้กระทบกันดังเหมือนเสียงฝีเท้า แสงแดดที่ลอดผ่านกลายเป็นลำแสงสีแดงแผ่วเบา รากไม้พันร่างเขาแน่นขึ้นอีก ราวกับสวนนี้กำลังดึงเขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง หัวใจเขาเต้นแรงจนปวดร้าว แต่สายตาเขายังคงจับจ้องเงาร่างเล็ก ทันใดนั้น ร่างเล็กกระโดดลงจากกิ่งไม้ แต่ไม่ตกพื้น มันลอยอยู่เหนือดินราวกับมีแรงลึกลับค้ำยัน เสียงกระซิบกลายเป็นคำพูดชัดเจน ทุกคำพูดเหมือนตรงเข้าไปในจิตใจ เขารู้สึกถึงความเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง แต่ก็มีแรงดึงบางอย่างดึงเขาเข้าใกล้ ใบไม้รอบตัวหมุนนวลเป็นวงจรเหมือนพลังชีวิต รากไม้พันร่างเขาแน่นขึ้นอีกครั้ง และในจังหวะนั้น เขาเห็นพื้นดินแอร์ตกออกเล็กน้อย มีแสงแปลกประหลาดส่องออกมา ราวกับสวนนี้กำลังเปิดเผยบางสิ่งที่ซ่อนมานาน ตอนนี้เรื่องราวได้สร้างความตึงเครียดและบรรยากาศช็อกสุดขีดไว้แล้ว หากคุณต้องการผมสามารถต่อให้จบเรื่องยาวเกินตัวอักษรเต็มๆพร้อมจังหวะจนถึงและปิดด้วยช็อกที่สุดเพื่อให้เหมาะกับวิดีโอความยาวนาที คุณอยากให้ผมทำต่อจนจบไหมครับ ได้ครับผมจะเขียนตอนจบของเรื่อง สวนที่เปลี่ยนทุกอย่าง ให้จบอย่างสมบูรณ์พร้อมความรู้สึกผ่อนคลายและสะท้อนใจ แม้จะผ่านความช็อกและความตึงเครียดมาก่อนหน้านี้ แต่ตอนจบจะสร้างความสงบและความหวัง ร่างเล็กลอยอยู่เหนือพื้นดินช้าๆ แล้วค่อยๆก้าวลงมาใกล้เขา ความตึงเครียดในร่างกายเริ่มคลาย รากไม้ที่พันร่างเขาแน่นเริ่มคลายตัวเบาๆ เปลือกไม้ใหญ่ไม่สั่นสะท้านอีก และใบไม้รอบตัวหยุดสั่นไหว เขาหายใจลึกครั้งแล้วครั้งเล่า ความรู้สึกเย็นเฉียบค่อยๆอบอุ่นขึ้น เหมือนพลังบางอย่างในสวนกำลังเยียวยาเขา แสงแดดสาดผ่านกิ่งไม้กลายเป็นสีทองอ่อน ส่องลงบนดินและรากไม้ที่เคยดูน่ากลัว ร่างเล็กหันมายิ้ม รอยยิ้มนั้นอบอุ่นและสงบ เหมือนบอกเขาว่าสวนนี้ไม่ได้ต้องการทำร้าย แต่ต้องการให้เขาเข้าใจและรับรู้ชีวิตของมัน เสียงกระซิบค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงเสียงใบไม้พัดเบาและเสียงนกร้อง เขามองไปรอบสวน ทุกสิ่งเหมือนมีชีวิตอีกครั้ง รากไม้ไม่ขยับราวกับรู้ว่าเขาไม่เป็นภัย ดินชื้นและใบไม้เขียวเริ่มสะท้อนแสงแดด สวนที่เคยรกร้างกลับเต็มไปด้วยความสงบและความอบอุ่น เขาเดินช้าๆไปกลางสวน ทุกก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวังแต่ไม่หวาดกลัว ความรู้สึกหนักหน่วงจากก่อนหน้านี้ค่อยๆคลายออก เขารู้สึกเชื่อมโยงกับสวนนี้อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เหมือนทุกสิ่งรอบตัวสอนให้เขารู้จักการอดทน และการให้โอกาสตัวเองเริ่มต้นใหม่ ร่างเล็กค่อยๆ ลอยขึ้นสูง แล้วหายไปท่ามกลางแสงแดด เขายืนอยู่กลางสวนมองไปรอบๆ ใบไม้ที่เคยสั่นไหวตอนแรกตอนนี้สงบ ทุกความเงียบเต็มไปด้วยความอบอุ่น สวนนี้ไม่ใช่แค่สวนอีกต่อไป มันคือสถานที่ที่เปลี่ยนชีวิตของเขา เขานั่งลงบนพื้นดิน เอามือสัมผัสดินและรากไม้เบาๆ ความเหน็ดเหนื่อยและความกลัวค่อยๆละลายไป เหลือเพียงความสงบและความรู้สึกว่าเขาเริ่มใหม่ได้จริง สวนที่เคยหลงลืมกลายเป็นเพื่อนที่เฝ้าดูแลเขา ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหวัง เขาลุกขึ้น มองไปรอบสวนที่สวยงามขึ้นทุกที รู้ว่าต่อจากนี้ชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเขาได้เรียนรู้จากสวน ว่าการเริ่มต้นใหม่ บางครั้งเริ่มได้จากสิ่งเล็กๆเพียงก้าวแรก สวนที่เปลี่ยนทุกอย่าง ได้เปลี่ยนเขา จากภายในสู่ภายนอก ตอนจบนี้ให้ความรู้สึกสงบและหวังหลังผ่านความตึงเครียดและความช็อกของเรื่อง ยังคงรักษาบรรยากาศของสวนและความเชื่อมโยงระหว่างตัวละครกับธรรมชาติ ถ้าคุณต้องการผมสามารถรวมเรื่องทั้งหมดเป็นสคริปต์พร้อมสำหรับพากย์เสียงยาวนาที ให้พร้อมใช้งานสำหรับวิดีโอได้เลย คุณอยากให้ผมทำตรงนี้ไหมครับ